สวัสดีค่ะ พอดีเราสั่งสินค้ามาจาก TikTok Shop นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะว่ามันคืออะไรเอ่ย เราก็ได้ทำการกรีดแล้วนะคะ แล้วเราก็มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าคืออะไร ทัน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  ทัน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  มาแล้ว ครีมกันแดดนางงามนะคะ ผสมเซรั่ม ครีมกันแดดนางงาม ผสมเซรั่ม ผสมโบท็อกเขาเรียกอะไรโบท็อกเซรั่ม SPF 50 บาท เอ้ย 50 SPF 50 บวกเราก็ไม่เคยใช้นะคะ พอดีเราเห็นใน TikTok Shop เป็นของคุณอนุวัฒน์นะคะ พอดีเขาลดราคาเหลือกล่องนี้เหลือ 199 บาท เราก็เลยอยากจะทดลองใช้ดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเซลล์นะคะ ราคาลดแบบน่าตกใจน่าใจหาย ส่วนตัวนี้ก็เป็นเซรั่มนางงามนะคะ ปกติหลอดหนึ่งก็ 890 นะคะ พอดี 1 แถม 1 ปกติเราก็ไม่ได้ใช้เซรั่มนะ เราไม่ได้ใช้ครีมบำรุงตัวไหนเลยก็ ส่วนมากก็จะมาไข่ขาวเอา เราก็เลยอยากพอดีเห็นเขา ลดราคา 1 แถม 1 ชุดนี้218 บาทนะคะเนี่ย218 บาทได้ 2 หลอด ปกติ หลอดเดียวนี้ก็อยู่ที่ 890เขาลดราคา ส่วนตัวนี้ก็ไม่ได้ดูราคาจริงว่าเท่าไหร่เขาลดเหลือ ตัวนี้น่าจะ 590 นี่แหละ ลดเหลือ 199 เขาบอกผสม โบท็อกด้วย ผสมโบท็อกเซรั่มโบท็อก หน้าตึงกระชับโดยไม่ต้องไปฉีดโบท็อก เขาบอกว่าหน้าตึงกระชับโดยไม่ต้องไปฉีดโบท็อกเราก็จะมาทดลองใช้กันนะคะ เขาบอกว่า กล่องหนึ่งได้อยู่ถึง3-4 เดือน เราก็ <coughs> คนงบน้อย เขาเรียกอะไรเบี้ยน้อยหอยน้อย ก็ต้องใช้แบบอะไรที่ประหยัดประหยัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องดูนะคะว่ามีอะไรบ้างเอ่ย เราไม่ได้ขายนะคะ เราสั่งมาใช้นะคะ เราก็จะเปิดให้ดูสินค้าว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือ Sunscreen Serum Lighting and Whitening นางงาม นางงามนะคะ เซรั่มนางงามของคุณอนวัตคุณอะไรนะอนวัตหรืออนุวัตนี่แหละจำชื่อแกไม่ได้ ที่แก ทำเกี่ยวกับประกวดนางงามนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเซรั่มกันนะคะ อันนี้ครีมกันแดดผสม sunscreen เซรั่มที่เขาบอกว่า ผสม น้ำโบท็อกโดยไม่ต้องไปฉีด แค่ทาหน้าก็ตึงกระชับ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ เซรั่มนางงามกันนะคะเขาบอกว่าทาตึงกระชับเหมือนเราไปฉีดโบท็อกมาเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ นี่นะคะเป็นเซรั่มโบท็อกนะคะ เซรั่มโบท็อกไม่ต้องเข้าคลินิกไปฉีดหน้านะคะ แค่ทาก็ตึงกระชับนะคะ2หลอดนี้218 บาทนะคะ ของคุณ อนุวัฒน์หรืออนวัฒน์นี่แหละ จำชื่อแก ไม่ค่อยได้ นี่เราไม่ได้ขายนะคะ เราสั่งมาใช้ เราแค่เปิดกล่องแล้วก็รีวิวให้ดูเฉยๆนะคะ เราสั่งจาก TikTok Shop นะคะ พอดีเขาลดราคา เราเป็นคนที่งบน้อย เราก็ต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะคะ พอดีเขาลดราคาด้วย ปกติหลอดเดียวนี้ก็890แล้วนะคะเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะ590ถ้าจำราคาไม่ผิดนะคะ แต่ลดเหลือ199ตัวนี้ก็2หลอด ลดเหลือ218 บาท เขาบอกใช้ได้ถึง 2-3 เดือนนะคะ1หลอด ไม่ต้องไปฉีดโบท็อกนะคะ แค่ทาก็ตึงกระชับเหมือนเราไปฉีดโบท็อกมานะคะ ก็จบการรีวิวแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ